ยึดถือคำว่าพอเพียงในการทำงานมาโดยตลอดนะคะ วันนี้หัวเรือใหญ่แห่ง True Corporation จำกัดมหาชน คุณสุภชัยเจียรวนนท์ได้นำทีมผู้บริหารและน้องๆนักล่าฝัน True เอ เอฟ ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณโรงพยาบาลศิริราช พร้อมกันนี้ก็ยังฝากถึงชาวไทยทุกคนให้รักและสามัคคีกัน เพื่อเป็นสิ่งที่จะทำให้พระองค์ท่านหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ
กราบถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้พระองค์ท่านทรงมีพระสุขภาพพลานามัยแข็งแรง โดยเร็ววันเร็วคืนนะครับ แล้วก็เป็นมิ่งขวัญ ของประชาชนคนไทยทั่วประเทศ ตราบนานเท่านาน ส่วนทาง True Corporation เองเนี่ย เราก็มี ได้ปรวนาตัวไว้แล้วนะครับ ในการทำโครงการทำดีให้พ่อดู นะครับ รวมทั้งโครงการปลูกปัญญานะครับ ซึ่งก็เป็น งานที่เราได้ยึดถือทำเพื่อที่จะ เป็นการเจริญรอยตามรอยเท้าของพ่อนะครับ ซึ่ง ท่านก็ได้ทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราเห็นไม่ว่าจะเป็นโครงการหลายพันโครงการที่พระองค์ท่านทำนะครับ เราก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะทำเพื่อให้พระองค์ท่านได้ ได้มีความสุข แล้วก็เจริญรอยตามตัวอย่างอันเป็นความดีงามที่พระองค์ท่านได้ทำไว้ครับ ถ้าคนไทยทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคีนะครับ แล้วก็มีความรักและเป็นห่วง คนไทยด้วยกัน แล้วก็ประเทศไทยของเรา อย่างที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ แสดงความรัก ตลอดมา ถ้าคนไทยเรา แสดงความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือทำให้ประเทศไทยเรามีความสงบ ความเจริญรุ่งเรือง ผมคิดว่าอันนั้นจะเป็น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้พระองค์มีความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพพลานามัยแข็งแรงครับ
ด้านน้องๆนักล่าฝัน True เอ เอฟ ก็ขอเป็นคนดีและทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พ่อหลวงทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะ
นะคะพวกเราเป็นตัวแทนของ True Fantasia นะคะ มาลงนามถวายพระพรนะคะ ให้กับพระอาการประชวรของในหลวงนะคะ ก็พวกเราทุกคนก็หวังว่า ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจที่จะให้ ในหลวงของเรานะคะ มีพระอาการที่ดีขึ้นแล้วก็หายพระอาการประชวรในเร็ววันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ พวกเราทุกคนก็อยากจะฝากถึงประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ประชาชนชาวไทยทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนยารักษาให้กับในหลวงของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ประชาชนทุกคนเนี่ยรักแล้วก็มี สามัคคีกันเนี่ยพลังนี้แหละค่ะที่จะเป็นยาที่ช่วยรักษาพระอาการของในหลวงให้ดีขึ้นนะคะ ยังไงขอให้คนไทยทุกคนรักกันแล้วก็สามัคคีกันมากๆนะคะ เพื่อในหลวงของเราค่ะ ก็สำหรับใครที่ไม่สามารถมาได้ที่ศิริราชนะคะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น เราสามารถสวดมนต์ขอพรนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ รับรองว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้พ่อหลวงของเราเนี่ยปลาบปลื้มใจและพระอาการจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ
<laughs>
ประชาชนคนไทยที่มีความประสงค์อยากไปร่วมลงนามถวายพระพรก็เดินทางไปกันได้ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็อย่างที่น้องๆบอกค่ะว่าเพียงแค่ทำความดีก็สามารถช่วยได้แล้วล่ะค่ะ